เดินทางไปป้องกันประเทศ ฝั่ง อะไรเนี่ยประเทศฝั่งเขมรติดกับเขมร ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัย ต่อสู้เพื่อประเทศชาติ ยิงหัวไอ้ฮุนเซนแม่งไปเลย เป็นแค่ทหารธรรมดามาตั้งตัวเองเป็นสมเด็จ สู้ๆนะคะ เราเป็นคนไทยเราก็โชคดีแล้วล่ะ อาหารการกินภูมิภาค สมบูรณ์ ใครละลานเราก่อนเราก็ต้องจัดไปสักชุดใหญ่ไฟกระพริบ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอบคุณนะคะรั้วของชาตินะ เห็นรถทหารเตรียมตัวไปช่วยกัน ขอทุกท่านปลอดภัยนะปราบมันให้หมด ไม่ต้องไปยอมไม่ต้องไปอ่อนข้อละ คิดว่านั้น เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ทหารนะคะ เผอิญเรากำลังเดินทางแล้วเราก็ เห็น รถทหารขบวนหนึ่งที่เตรียมจะไปชายแดน เห็นแล้วเราก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะ ป้องกันประเทศเราให้ได้ ใครที่มันละลานก็ปล่อยให้มัน อย่าปล่อยให้มันลอยนวล จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ส่งกำลังใจให้หันหารของเรา สงสัยจะเป็นกองกำลังทหารราบแถวเส้นวิภาวดีอ่าแจ้งวัฒนะอะค่ะ เดินทางกำลังไปป้องกันชายแดน ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจไปให้ทหารนะคะ ดูสิมันจะอยู่ค้ำฟ้าไหม จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เราไม่ได้หัวรุนแรงนะคะ แต่ว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบ รักประเทศตัวเองมากเลย รู้สึกขอบคุณตัวเองที่อยู่เกิดมาเป็นคนไทย อยากให้ประเทศเรากลับมาเหมือนเดิมทุกทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านทุกๆด้าน ใครก็ตามที่มีอำนาจ แต่ใช้อำนาจในทางที่ไม่ดี ฟ้าดินก็ลงโทษ สู้ๆนะคะ ทหารไทย ขอทุกคนปลอดภัย ชนะมาให้ได้ ถล่มไปเลย พูดแล้วลมขึ้นเลยได้ยินเสียง ตะกี้เห็นน้องเขาเปิดคลิปเสียงระเบิด เสียงระเบิดที่ชายแดนสุรินทร์ น้องเขาก็เป็นคนสุรินทร์เนาะ เขาก็แบบรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นห่วงลูกหลาน ไปโรงลงไปโรงเรียน เราไม่เข้าใจเนาะว่ามันต้องการอะไร อยากให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจไปจังไปทหารชายแดนที่อยู่สุรินทร์นะคะ ช่วยกันส่งกำลังใจนะคะ ได้ยินเสียงเขาดูคลิปเมื่อตะกี้นี้เมื่อเช้านี้ เอ้ยเมื่อตอน อ่า สายๆเที่ยงๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกเออเนาะ แล้วขับรถออกมาพอดีก็เห็นกลุ่มทหารขบวนหนึ่งกำลังเดินทางไปสมทบแน่นอนเลย ช่วยกัน นี่ถนนวิภาวดี ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ กดไลค์ ส่งกำลังใจให้กันเนาะ ประเทศเรามันมีภูมิศาสตร์ มีภูมิประเทศ อาหารการกินทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ ถ้าการบริหารจัดการประเทศที่ดี รักประเทศให้มาก รักตัวเองน้อยๆหน่อย ก็คงจะดี ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ พระแม่ธรณีเทพเทวดาที่ปกปักรักษา พระหลักเมืองเสื้อเมืองทั้งกรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดใกล้ทุกๆจังหวัดทั้งจังหวัดสุรินทร์ ขอให้ปกป้องคุ้มครอง คนไทยทหารไทย ที่ปกปักรักษาตะเข็บชายแดนขอให้เราชนะอย่างรวดเร็วและง่ายดาย รถทหารขับเร็วมากเลยเห็นแล้วก็รู้สึกเนาะรักเมืองไทย ชูชาติไทยทรุบำรุงเรื่องเป็นเมืองของไทยนิสัยรอบกัดซะด้วยไปแล้วค่ะ เจอไม่เจอขบวนแล้ว ส่งกำลังใจให้หันหารนะคะ ส่งกำลังใจให้ทหารชายแดนสุรินทร์แถวจังหวัดใกล้เคียงเราอยู่ข้างหลังเราต้องเป็นกำลังใจ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาทหารไทยแล้วก็ ประชาชนตามตะเข็บ ชายแดนนะคะ ถ้าเขากล้าท้าทายเราอย่างนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจละ สู้ๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากดไลค์มาดูนะคะ ขอให้บุญบารมีวาสนา บุญบารมีตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ส่งผลให้ทุกครอบครัวมีความสุขทุกๆคนมีแต่ความสุข แล้วก็รวยรวย ไม่เห็นกระบวนละ ถ้าอย่างนั้นก็ ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตไลฟ์พูดคุยกันใหม่ สวัสดียามบ่ายค่ะ